สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับมาม่าแล้วก็นามิอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาม่าแล้วก็นามิจะพามาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพากันมาออกกำลังกายกันนะคะ ช่วงนี้ก็อ้วนๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมออกกำลังกายเนี่ย มันจะยากแค่ไหน ใช่ไหมคะนามิ
ใช่ค่ะ
โอเคไป งั้นลุยกันเลย
กระโดด
ตึง
กระโดด
ตึงตึงตึง เฮ้ยนามิระวังด้วย <laughs> นามิทำไมตายเร็วจังเลย
ถ้าถ้าว่ามันไม่ไปไกลเลย
อ้าว อะไรวะ
ไม่รู้
<laughs> หมอหมอมาตายก่อนเลย
น้ำไม่ดังมา
ใช่เหรอเรารอหมามาด้วย
โอเค
ตึง
บึ้ง
ตึง เอ้า เฮ้ยทำไมหมามาตายอ่ะ
อามีไม่กินอามีมันลืมกระโดด พี่กินอามีไม่ลืมกระโดดเลยเนี่ย
โอเคหมามาถึงแล้วนามิอยู่ไหน
โอเคนามิตายเยอะ
โอ้นามิตายอยู่หมารออยู่นะเร็วๆนะเดี๋ยววันนี้นะมาม่าก็เพิ่งเลิกงานมานะ แล้วก็นามิก็เลิกโรงเรียนก็มาเล่นด้วยกันเลยอ่ะโอเคบาย เราไปด่านต่อไปกันเถอะทำไมที่ออกกำลังกายมีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
นี่ไง นี่ไงคงคงกินน้ำ
ใช่เหรอ
ใช่สิมันคงกินน้ำแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห พี่เขากำลังยกน้ำหนักอยู่
ได้สิดูสิ
ใช
ดูสิ่
เอ้าเฮ้ยนามิข้างในมันเหมือนมันเหมือนที่เราเล่นไอ้นี่เลยอะอยู่ในโรงเรียนเลยอะ
ใช่สิ
จำได้ไหม
จำได้
อุ้ยอืม จึง
เยอะ
จึงเอ้ยเหมือนกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้นี่
เอ้ามาม่าตายเฉยเลย
นามิรออยู่ค่ะ
ไหน นามิรออยู่ไหนอ่ะ
นามิรอรอนี้อยู่
เอ้ย โอเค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 ไปเลย
เพื่อนมา
<laughs> เดี๋ยวนะ ทำไม <laughs> เพื่อนๆก็ตายอ่ะ เฮ้ยทำไมเพื่อนๆตายอ่ะ <laughs> เพื่อนๆขี่คอหมาม่า
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว ฮาเมพวกเพื่อขี่คอ
<laughs> เอาเอาอะไรวะตายเฉยเลยอ่ะ เอา
เฮ้ยพี่กินมาไปไกลนี่ยังไง
เอา เฮ้ยหมาม่าไปได้
อ้าวในขี่คอ
เฮ้ยหมาม่าไปได้หมาม่าไปได้
มาม่าอย่าอย่าไปนี้สิ
นามิแล้ว เอาเหรอ
ใช่สิต้องไปนี
อ๋อเห้รออ่ะมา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 ทางนี้อ่ะมามาทางนี้โอเค ฮึบ ชุบอือหือ มาม่าต้องผอมแน่ๆเลยคราวนี้
โอ้โหแล้วไม่ตายด้วยอ่ะ มาม่าทำนอนแล้วเราไม่ด้วยชี
<laughs> นะมานี่มามารออยู่ตรงนี้นี่มามารอตรงนี้แสดงว่ามาม่าเริ่มเก่งแล้วนะยับ ยับจับใจ จับโอเคค่ะถึงแล้วจ้า
ต่อไปนี่คืออะไรจะไม่รู้
มันเหมือนมันมันเหมือนเป็นไอ้นี่เนาะเหมือนเหมือนเป็นบันไดเลยใช่ปะ
ใช่
นี่ไงบันไดสีสีไง
ใช่
นี่ไงสีเขียวสีน้ำเงินสีแดง เอ้ย หุย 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 มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ อึ๊บโอ้โห
มันไม่ตายอยู่
จริงเหรอมินี่หมารออยู่หมามาเริ่มเก่งแล้วนะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะหมามาเริ่มแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเออ
มา ชีน้ำเมืองเอา
หมามาจะสู้นะมิได้แล้ว
นามิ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 เรื่องเก่งแล้วอ่ะ
โอเคโอเคไหนไหนโชว์หมาสิ น่ามาช่วยไหม
ไม่ช่วย
โอเค นามิจะเก่งแล้วใช่ไหม นี่มีพยายามอยู่
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอาไปเลยจ้า เออเดี๋ยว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 ทำไมคะ ทำไมคะเป็นอะไรเนี่ยหมาทำอะไรเฮ้ยให้หลบเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ขอให้แบบนี้เอง
อ๋อ โอเคให้หลบนี่เองเอ้ยแล้วตรงนี้หมาหมาต้องกระโดดไหมเนี่ย มันเหมือนแบบว่าเวทีต่อยมวยไงไม่รู้ ต้องต้องต้องกระโดดใช่ไหม ถ้าไม่กระโดดเราต้องตายใช่ปะ มาเลยเดี๋ยววิ่งมาเลย โอเค
พี่เขาถูก
อึ๊บ เออเออไม่ตาย <laughs> โดดไปกระโดดไป ฮึบโอเค ต่อไปคืออะไรเฮ้ยมันเหมือนนั่นไง ให้ว่ายน้ำเหรออ้าวไม่ใช่ให้กระโดด กระโดดบนท่อนไม้ สู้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 ค่ะสู้สู้ ฮึบ
นามิตายอยู่ นามินามิตายอยู่
อ่าจริงดิ โอ้โหงั้นหมาม่าก็มารอนามิตรงนี้แล้ว
ใช่สิทำไมทำไมทำไมบันใจจังอ่ะ
มาม่าเข้าไปในปากอะปากเขาดูดมาม่าเข้าไปตอนนี้มาม่าอยู่ในปากเขาแล้วเนี่ย มาม่าอยู่ในปากพี่เขาอะนี่ไงมีฟันสีเหลืองเต็มไปหมดเลยอะมิ
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
งั้นเราต้องเข้าไปในเข้าไปในลิ้น ใช่ปะเออเดี๋ยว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  อ๋อต้องกระโดดอ๋อ
โอ้โหมันเหมือนทำไมทำไมมันเหมือนลิงเลือดไหลเลยอ่ะ
ปึ๊บ จริงเหรอ
จริงที่โอ้โหมันจมน้ำด้วย มันจมน้ำด้วย
มันเป็นน้ำสีแดงอะ
ใช่เฮ้ยนอนอะไรสีแดงน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันทำไมมันยากจังเลยด่านเนี้ย ฮึบเดี๋ยวนะหมาม่าก็หมอหมาก็หมอหมาว่าค่อยๆเล่นแล้วนะอ๋อนี่ไง
อันจะไม่อ่ะ
อีกสีนึงหมาม่ามองไม่เห็น ใช่ไหมมันไกลไป
ใช่
เออโอ้โหเมื่อกี้นี่กระตุกอย่างนี้เลยอะ
อุ้ย ใช่กอก
ไม่เอ้ยอ๋อใช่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 มันเป็นเบอร์เกอร์
ใช่
เฮ้ยระวังนะมันมีเลเซอร์นะมันมีเลเซอร์นะ
แต่ว่าไม่ตายนะแต่ว่าไม่ตายหรอก
อ๋อไม่ตายเออใช่ใช่ใช่
มันคือกระจกหมา
อ๋อ
นี่นายดู
มันเหมือนเป็นเลเซอร์เนาะแต่ว่าโดนแล้วก็ไม่ตายเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดี๋ยวก็เร็วแล้วก็ โอ้หลบหลบหลบเอา
เฮ้ย เอ้า
แล้วก็แล้วก็
เฮ้ยมันไม่ใช่เลเซอร์แต่มันเป็นไม้นะมิ
ใช่
มันเหมือนแบบเนี่ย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 
ไหนดูสิ
นั่นไงเฮ้ยหมาม่าโดนไม้ทับ ตายเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมาม่าต้องรอจังหวะก่อนไอ้ยะ เอ้ยยะโอ้ยเกือบไปแล้วฮึบ เกือบไปแล้ว โอเค โดนไม้ทับจนได้ แต่ตอนนี้รอดแล้วจ้ะอันนี้น่าจะเป็นกระดูกสันหลังพี่เขานะ เพราะว่าเราอยู่เราอยู่ในในในปากเขาไงแล้วเราก็ลงมาเรื่อยๆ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 ตามอวัยวะพี่เขา
ใช่ มันสูงมากเลยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไหนนี่ลื่นนั่นไง หมอมาว่าแล้วมันต้องลื่น
แล้วกระโดดก่อน กระโดดก่อน
ใช่มันต้องกระโดด มันเร็วอ่ะ
ตุ๊บตุ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่ ฮึบ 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 ฮึบฮึบใช่มันต้องกระโดดอึ๊บมันต้องกระโดดจริงๆมันต้องกระโดด โอ้ย โคตรเสียวเลยอ่ะอ้าว เอ้า นี่เราอยู่ใน เออพี่เขาเหรอเนี่ย
เหม็นอ่ะ มันไม่ตายอ่ะ
อ้าวเอ้า นามิออกมาได้ไงอะ
มันยังไกลไกล
เฮ้ย นามิชนะเฉยเลยอะ
ใช่สินะไม่ไปกินนะไม่ไปไกลนี่ยังไง โอ้โหแม่ก็เลย
โอ้โห
เราไปดูสิ
พี่เขาอะเออออกมาเป็นเราอ่ะป่าป่าเราด่านต่อไปกันเถอะเอ้ยกดน้ำได้ปะกดน้ำได้ปะหิวน้ำอะ อ่ะกดไม่ได้ กดไป เดี๋ยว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  ประตูไหนล่ะเอาประตูนี้ประตูนี้ เฮ้ย มันลื่นปะ
ไม่ดื้อ
ฮึบ
ไม่ดื้อด้วยน้ำมันน้ำมันจะไม่ดื้อเลยแต่ก็เมืองเมืองใช่
ฮึบ อึบ อึบโอเค
ไม่อยากให้อยากมาไม่ชี
ไหนอ่ะ
เนี่ยมา
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เอ้ย
นี่ไงได้ว่ายน้ำแล้ว
มาว่ายน้ำไม่ได้น้ำตายนะ
จริงเหรออันนี้มันเป็นห่วงยางไงห่วงยางไง
เราไปดูชิ เราไปดูชิ
นี่ที่
นี่
ที่นามิไปทะเลอ่ะแล้วมันก็จะมีห่วงยางอ่ะใช่ไหมล่ะ
จอยปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วด่านต่อไปให้ไปตรงไหนอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เหรอ
นี่เหรอ
อ๋อ นี่ไง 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 มันมีบันไดขึ้นไป นี่ไงเอ้ย มันเป็นสไลเดอร์ เอ้ย
จมน้ำเลย
ฮึบ โอเค นามิกระโดดขึ้นมาลูก เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจมน้ำกระโดดขึ้นมา
ไหนอ่ะ
ฮึบ โอเค เฮ้ยแล้วไปตรงไหนต่อ เฮ้ย เราจะได้ออกไปข้างนอกแล้วนี่ มิ เราจะได้ออกไปข้างนอกแล้วนี่ อ๋อ นี่ไง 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 เรามาถึงตรงไหนแล้ว พี่เขาให้เรากระโดดเหรอ โอ้โห สูงขนาดนี้ คุณพี่จะให้กระโดดยังไงคะ อือหือ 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 อ๋อ เอ้า ก็ได้นี่
โอ้โห
<laughs> ไหนมิ ฮึบจุ๊บ โอ้โห ไปแล้ว อือหือ ตรงไหน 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 ฮึบ ตรงไหน ตรงไหน เออ เออ เดี๋ยวดูวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว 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 เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ รอดจ้ะ อ่ะไปเอ้ย มิ มันมีบันไดข้างๆ มาเลย มาเลย น่าจะเป็นบันไดขึ้นไปนะ โอ้โห แต่สูงมากๆเลยนะเนี่ย มิตูดมามะ
อะไร
<laughs> ออกจากตูดมามาเลย
เอาไว้
<laughs> อ้าว แหม มีฮอมารับเราด้วย แฟบ เราขึ้นฮอมาแล้ว อ้าว เรา อ้าว เราขึ้นฮอมาจากตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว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 มีมีมี <laughs> แหม ก็รีบเลยนะ เอ้ย อ้าว แล้วไปตรงไหนอะเจอเอ้ย เดี๋ยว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 หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย มี เฮ้ย มี มีลงไปข้างล่างแล้วลูก โอ้เรากระโดดลงมาจากข้างล่างตรงนี้นี่เอง เอ้า เอ๊ มาแล้วนะมีมาแล้ว ไม่รอมาอีกแล้ว จุ๊บ จุ๊บ โอเค ด่านต่อไปเหรอ นี่เราชนะแล้วเหรอ งั้นวันนี้นะคะนามิแล้วก็หมามา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มิมิ อ่ะบอกเพื่อนๆด้วย ฝากติดตามนามิด้วยนะคะ
ติดตามเราไม่ด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ถ้าอย่างนั้นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้เราชนะแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ ชนะแล้ว